สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Kingdom of the Planet of the Apes
And I will conquer.
ก่อนที่เราจะรีวิวก่อนที่เราจะพูดถึงตัวหนังกันเนี่ยผมขอเกริ่นนิดนึงครับเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยและอยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยเราจำเป็นไหมที่จะต้องดูหนังสามภาคก่อนหน้านี้มาก่อนคำตอบคือไม่จำเป็นก็ได้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูหนังเรื่องนี้แล้วก็เข้าใจเนื้อเรื่องได้เลยเพราะว่าหนังไตรภาคก่อนหน้านี้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่างกันอยู่พอสมควรในเรื่องของแกปเวลาก็คือห่างกันเป็นร้อยปีอะและส่วนตัวนะครับจักรวาลไอ้ลิงพวกเนี้ยผมไม่เคยดูภาคสองกับภาคสามนะแต่ว่าภาคแรกเนี่ยเคยดูอยู่เมื่อนานมาแล้วแต่ก็จำไม่ค่อยได้แล้วอะเออมันมันนานมากแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะกลับไป recheck กลับไปย้อนดูใหม่เนี่ยก็สามารถไปดูที่ดิสนีย์ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขามีฉายที่ทางดิสนีย์นะลองไปดูที่แพลตฟอร์มนั้นได้นะครับดูเสร็จแล้วก็ไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงต่อเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าไม่เคยดูไตรภาคก่อนหน้านั้นมาก่อนมาดูหนังเรื่องนี้เลยผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะเออเพราะว่าตัวหนังเนี่ยมันก็มีการเกริ่นๆถึงเรื่องราวของตำนานซีซ่านะว่าในอดีตเมื่อนานมาแล้วเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นทำไมลิงวานอนถึงได้ขึ้นมาเป็นใหญ่ครองโลกแล้วทำไมมนุษย์ถึงกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปได้เออเขาก็จะมีการเกริ่นๆพูดถึงเรื่องนี้อยู่บ้างนะฮะผมว่ามันก็เพียงพอนะที่จะทำให้คนดูเนี่ยพอที่จะเข้าใจบริบทหรือเข้าใจเนื้อเรื่องเรื่องราวก่อนหน้านี้ได้นะครับ ซึ่งตัวหนังเนี่ยมันจะออกแนวแฟนซีผจญภัย adventure ซะมากกว่านะเนื้อเรื่องเนื้อราวเนี่ยผมว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะมันจะมีบางช่วงบางฉากที่ผมรู้สึกเหนื่อยๆด้วยซ้ำเออเหมือนเหมือนเล่าเอื่อยๆรู้สึกแบบเฮ้ยเกือบหลับเหมือนกันบางทีนะแต่มันก็ยังดีครับที่มันมีความสนุกตื่นเต้นของการต่อสู้ระหว่างวานอนกับไอ้คิงคองอยู่บ้างอะมันก็มีความสนุกตื่นเต้นแซมๆเข้ามาอยู่ถึงแม้ว่าบางช่วงบางฉากเนี่ยมันจะมีความเหนื่อยความเอื่อยแล้วก็รู้สึกน่าเบื่อก็ตามอะนะโดยภาพรวมเนี่ยผมว่าผมรู้สึกเฉยๆว่ะหรือว่าผมอาจจะคาดหวังมากเกินไปก็ไม่รู้ด้วยความที่มันเป็นหนังฟอร์มยักษ์อะเนาะแล้วแบบไตรภาคก่อนหน้านี้เขาก็ทำมาได้ดีด้วยไงนี่นักวิจารณ์บางคนเนี่ยถึงกับเทียบไตรภาคของไอ้หนังจักรวาลลิงเลยนะว่าเป็นแบบ เทียบเท่ากับไตรภาคแบทแมนของโนแลนเลยอะเออขนาดนั้นเลยแต่พอมาดูเรื่องนี้จริงๆเนี่ยคือผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเออคือมันก็สนุกแหละแต่ผมไม่รู้สึกว่าผมรู้สึกว้าวผมรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมตัวละครในหนังเรื่องราวในหนังมันน่าติดตามจังเลยอ่ะคือไม่มีความรู้สึกตรงนี้เลยเว้ยคือก็ดูๆมันก็พอสนุกพอบันเทิงนะเออก็ก็พอใช้ได้แต่ถามว่ามีอารมณ์ร่วมไหมแล้วก็หลงรักในตัวละครไหมแล้วก็เอาใจช่วยตัวละครไหม คำตอบของผมคือไม่เลยครับ ไปในทิศทางค่อนข้างจะแห้งแล้งเลยเสียด้วยซ้ำข้อดีในหนังเรื่องนี้ก็คือภาพสวยครับอ่าโอเคหนึ่งและภาพสวยได้เห็นลิงพูดได้แล้วก็มีการผจญภัยนู่นนี่นั่นมีการต่อสู้ฟาดฟันของตัวละครฝั่งพระเอกกับฝั่งตัวร้ายอะนะนอกนั้นผม <laughs> ผมว่าผมเฉยๆว่ะคลิปนี้รีวิวก็แล้วกันครับเพื่อนๆไม่สปอยกันแล้วกันเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่ว่ะหนังสองชั่วโมงนะเว้ยแทนที่มันจะมีรายละเอียด detail ที่มันเยอะกว่านี้มีเรื่องราวที่มัน peak ที่มัน high กว่านี้ที่มันจะสนุกที่มันจะมันได้กว่านี้ที่มันจะขยี้คนดูได้อยู่หมัดกว่านี้แต่ว่ามัน มันกลับไม่มีเลยอะแต่ไม่รู้นะเพื่อนๆอาจจะชอบก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมอะผมเฉยๆแล้วกันเออกลางๆพอดูได้ฮะอาจจะคาดหวังเกินไปด้วยแหละเออเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นหนังแบบฟอร์มยักษ์ไงแล้วมันก็เป็นภาคสี่ด้วยเงี้ยคือเป็นหนังต่อกันก็จริงแต่ว่ามันมันต่อกันแบบคนละยุคคนละช่วงคนละเวลาแล้วอะห่างกันเป็นร้อยๆปีครับเพื่อนๆถือเป็นหนังแบบเปิดตำนานใหม่ก็ว่าได้นะหลังจากที่ไตรภาคสามก่อนหน้านี้นะปิดตำนานซีซ่าลงไปแล้วก็ตามนะครับส่วนข้อเสียในหนังเรื่องนี้ก็คือการเดินเรื่องฮะการเล่าเรื่องเนี่ยมีช่วงมีฉากที่เอื่อยที่เหนื่อยที่น่าเบื่อเนี่ยอยู่อยู่หลายฉากหลายช่วงเหมือนกันมันจะมาเป็นช่วงๆเล่นผมเอาเกือบหลับเหมือนกันนะแต่มันก็จะมีช่วงที่แบบไล่ล่ากันเนี้ยเออก็พอตื่นเต้นพอให้ลุ้นอยู่บ้างนะฮะแต่ก็โอ้โหหนังระดับนี้แบบทำผมจะหลับได้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะมันต้องมีอะไรสักอย่างที่แบบ เฮ้ยทำไมมันเล่าแบบนี้ว่าอะไรเงี้ยมันไม่สะกดคนดูมันไม่ว้าวมันไม่มีแบบอะไรที่มันน่าดึงดูดเลยอ่ะนอกจากลิงพูดได้ลิงขี่ม้า ลิงต่อสู้ลิงแบบไล่ล่ามนุษย์แค่นี้เหรอคือมันยังไงมันแปลกๆชอบคนก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่ะเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างนะลองลองบอกกันหน่อยนะรู้สึกเหมือนกันไหมหรือเพื่อนๆชอบนะถ้าเพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันผมก็แบบจะไม่ได้คิดไปเองคนเดียวไงว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้มีอคติอะไรกับหนังนะแต่ทำไมเรารู้สึกไม่ค่อย happy กับหนังก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ happy ที่สนุกกับหนังผมก็โอเคก็ยินดีด้วยนะครับตรงนี้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะ <laughs> ตรงนี้อย่าอย่าอย่าว่ากันนะครับเพื่อนๆตรงนี้คือแค่ความรู้สึกส่วนตัวของผมเท่านั้นเนาะเพื่อนๆอาจจะชอบมันก็ได้ลองไปดูก่อนเนาะลองไปดูก่อนลองไปดูก่อน คลิปนี้ไม่มี spoil ฮะเออก็ไม่ไม่อยาก spoil มันไม่มีอะไรให้ spoil เลยว่ะแล้วก็ไม่มีอารมณ์อยากจะ spoil อยากจะเล่าอะไรเท่าไหร่ว่ะหนังเรื่องเนี้ย คะแนนนะครับอ่ะให้คะแนนดีกว่าคะแนนที่ผมจะให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ หกเต็มสิบคะแนนครับ อย่างที่บอกอ่ะมันสนุกเออมันตื่นเต้นเออจริงจริงมีฉากสนุกมีฉากตื่นเต้นแต่มันก็เป็นเป็นช่วงเป็นฉากอ่ะมันไม่ได้แบบมาตลอดมันไม่ได้แบบทำให้เราลุ้นไปกับหนังกับเรื่องราวกับบริบทของตัวละครไม่มีความผูกพันกับตัวละครเลยถึงแม้หนังจะสนุกภาพสวยเออมีอะไรให้เห็นแปลกๆต่างๆนานาก็จริงลิงไล่ล่าลิงตกใจเฮ้ยคนพูดได้ตกใจจังเลย <laughs> ไม่ไม่รู้สึกตื่นเต้นไม่รู้สึกว้าวไม่รู้สึก happy เลยฉะนั้นหนังเรื่องนี้ผมก็เลยขอให้ไปที่หกคะแนนนั่นแหละอืมแค่นั้นแหละ